แต่เชื่อว่าความมันในมีมากขึ้นกว่าสองยกที่ผ่านมาแน่นอนครับ ยกนี้ไม่หนีนะครับทางด้านสปีดโบ๊ทยืนปักหลักกลางเวทีแล้วครับ
ซ้ายกับขวาชิงกันออกนะครับสปีดโบ๊ทนี่เดินเข้าไปโอ้โหขวาดอกนี้สวยสปีดโบ๊ทก็คืนด้วยซ้ายเหมือนกัน เกมนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นตามลำดับแล้วนะครับถึงยกที่สามขยับเข้าไปโอ้ยโดนขวาก่อน นี่นะครับมีลูกขวางลูกแทงโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเฉินหลง
เนี่ยเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าจับในดูได้เปรียบพอสมควรครับแข้งขวามาซ้ายไม่ถึงโดนขวาลงโทษครับทางด้านสปีดโบ๊ทต้องขยับเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ครับ
เรียกว่าพอเดินช้าเข้าไปนี่โดนแข้งขวาเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะช้าไปนะครับแม่นจริงๆนะครับแข้งขวานี่เนียนตาจริงๆเฉินหลงโอ้โหเรียกว่าออกแต่ละดอกเนื้อเนื้อเน้นๆเป็นงานหนักของสปีดโบ๊ทแล้วนะครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้และสายนี่ต้องแม่นด้วยเฉินหลงยังขอโอ้โหดอกนี้ทำได้ดีเฉินหลงก็โต้คืนนะครับ วงในดูความแข็งแรงความแข็งแกร่งนี่เฉินหลงนี่ไม่ธรรมดานะครับได้เปรียบเลยครับตอนนี้
จังหวะจับในครับตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่าการจับในไล่แขน ดูใช้ได้พอสมควรแล้วครับเหนียบแข้งขวายัดเข้าไปซ้ายคืนไม่ถึงครับโดนขวาโต้ครับนี่ครับต้องเบียดใกล้ๆเดินเข้าไปติดๆครับสปีดโบ๊ทถ้าอยู่ห่างนี่มันไม่ถึงระยะแบบนี้ครับโอ้โหโดนขวายัดเข้ามา
ก็เรียกว่า มีความพยายามนะครับไม่มีท้ออยู่แล้วนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเริ่มขยับรู้นะครับว่าไปยืนคุยกับเฉินหลงไม่ได้เพราะเขาเร็วกว่าแม่นกว่าซ้ายวืดอีกแล้วก็โดนแข้งขวาทำโทษทันทีนะครับโอ้ยเฉินหลงฮะมาดูว่าสปีดโบ๊ทนี่น่าจะเหนื่อยแล้วครับมาถึงตอนนี้ต้องขยันกว่านี้สายต้องแม่นนะครับขยับเข้าไปทีมงานที่มุมนี้ก็บอกให้เดินเดินเบียดออกตีนซ้ายเยอะๆ
นี่ครับพยายามจะเดินแล้วครับแต่ว่าโดนเข้าไปโดนแข้งครับหมดยกครับโบทขยับเดินบ้างครับ จับในเหนียบเด้งเข่าขวาครับพยายามจะบิดหักแม่จังหวะนี้เสียหลักครับการเบรกเกมครับพยายามเดินต่อครับทางด้านสปีดโบ๊ทโดนแข้งขวาซ้ายไม่ถึงโดนขวาอีกแล้วครับ เนี่ย
ต้องเบียดต้องชนให้เร็วนะครับสปีดโบ๊ทถ้าไปช้าไม่ได้โอ้เฉินหลงนี่แข้งขวาเข้าเร็วแล้วก็แม่นเบียดเข้าไป ดูวงในดูจังหวะการจับการล็อกเอาบิดโอ้โหอาศัยความแข็งแรงนะครับหักเหลี่ยมลงลงไปสองครั้งแล้วนะครับยกนี้สปีดโบ๊ทเริ่มจะได้ใจเริ่มจะแรงขึ้นมา เฉินหลงก็มีแข้งขวาแข้งขวานี่แหละครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยวันนี้นี่ออกไปนี่ส่วนใหญ่จะแม่นเหลือเกินแล้วก็สวยงามด้วย มาดูกันที่วงในเอาละครับเริ่มจะล็อกเริ่มจะตีได้เหมือนกันครับ
นี่ครับพยายามจะเดินต่อเนื่องครับทางด้านสปีดโบ๊ทเดินเข้าไปจับนาได้เด้งเข่าขวาจับได้แต่ว่ายังตีไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับสปีดโบ๊ทเวลายังพอมีซ้ายไม่ถึงโดนขวาลงโทษซ้ายคืนไป พยายามจะเดินเร็วขึ้นครับแต่ว่าเดินเข้าไปโดนแข้งขวาของทางด้านเฉินหลงครับโอ้โหเตะได้สวยเตะได้เนียนจริงๆครับขณะที่สปีดโบ๊ทเองก็ก็มีความพยายามยังไม่ลดละครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปแม้ว่าจะโดนแข้งขวาก่อนที่จะเดินจับในก็ตามครับจับได้ครับตีได้ไหมครับขยมบิดแม่แต่จังหวะสุดท้ายล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับ
ถือว่าหัวใจนี่สอบผ่านเลยนะครับสปีดโบ๊ทเสริมสร้างกระดูกกันต่อไปนะครับโดนเยอะแต่ว่ายังเบียดเข้าหาตลอดซ้ายซ้ายเอาเริ่มจะทำงานในช่วงต้นยกก็ทำได้ดีนะครับออกซ้ายแล้วก็ปล้ำในแต่ว่าพอเดินช้านี่จะโดนความรวดเร็วบิดอีกแล้วนะครับโอ้โหเอาละครับสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะตีตื้นขึ้นมาแล้วครับสปีดโบ๊ท
ยังพอมีเวลาครับสปีดโบ๊ทเดินแทงเข่าซ้ายครับจับตั้งกำแพงไว้ครับเฉินหลงบิดดึง แม่จังหวะมันไม่ให้ครับสปีดโบ๊ทยังไม่ละความพยายามเดินต่อครับแล้วก็หมดยก
มาหรือเปล่าเปิดตัวมานี่โอ้ปล่อยตัวออกมานี่ซ้ายซ้ายมาเป็นจัดจ้านเลยนะครับเอามาดูว่าโอ้โหมาโดนลูกขวางเฉินหลงขวางแล้วก็แทงสู้นะครับ
ปล่อยตัวอยู่นี่เดินหวดแข้งซ้ายครับสปีดโบ๊ทเสียบเข่าซ้ายเติมเข้าไปครับแข้งซ้ายนำทางยังพอมีเวลาครับโดนขวาคืนครับจังหวะนี้นี่ครับทางด้านเฉินหลงนี่ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับเก็บกันบางโต้กินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับขณะที่สปีดโบ๊ทยังไม่ละความพยายามครับพยายามจะเดินจับในเด้งเข่าซ้าย ขีบมาโอ้ยขีบยัดเข่าขวาเติมเข้าไปครับเฉินหลง
เรียกว่าหลักเหลี่ยมเชิงนะจะได้เปรียบนะครับเฉินหลงวงในก็มีไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสู้วงนอกนี่คอยบังคอยโต้สปีดโบ๊ทก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเข้าหามีหมัดซ้ายนำไปแข้งซ้ายดูครับวืดพอวืดโดนไม่โดนโอ้โห
แม่
เอาเลยครับก็ถือว่าเกมกีฬานะครับคู่นี้นี่ชกกันได้สมศักดิ์ศรียังมีเวลาสร้างกระดูกอีกนานครับ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ได้ใจแฟนๆมวยแน่นอนครับเพราะว่าดูสู้กันครับ น้ำหนักพิกัดเล็กๆครับ คู่มวยคุณภาพครับศึกเด็กระเบิดครับบายมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าดูครับเดินเข้าไปซ้ายครับยังพอมีเวลาครับสปีดโบ๊ทวางซ้าย
หัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับมันอกมั่นใจไปแล้วเฉินหลง อาศัยจังหวะนะครับไม่ปะทะด้วยบังคอยโต้วงในดูจังหวะการจับ โอ้โหพยายามจับพลิกเข่านะครับแต่เรามาล้มได้เองไปอีกสปีดโบ๊ทเอายังคงเดินเข้าไป โอ้โหเฉินหลงคอยบังและโต้ดูวงในดูการล็อกนะครับพอล็อกนี่กดแขนแล้วก็แทงสู้เลยครับ น่าจะเป็นงานที่หนักแล้วนะครับ ทันหรือไม่ทันนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายยกสุดท้ายแล้วครับมาถึงตอนนี้ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ ห้าสิบ ไม่มีปัญหาไม่มีแต่ทุกคน ไม่เกี่ยว อันนี้ตรงธรณีหน่อย
กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับหันไปชูมือให้
ห้า
เฉินหลงศูนย์เยาวชนคลองเตยครับเป็นฝ่ายอาศัยจังหวะฝีมือครับต้อนเอาชนะคะแนน